สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกัน ก่อนจะไปดูผลงานเมื่อวานหน่อยนะครับเมื่อวานใน YouTube นะ เอซีมิลานเราก็ได้นะครับแมนยูเราก็ได้นะครับไปโดนไบรตันคู่เดียวนะส่วนใน วี พี นะครับให้ไว้ที่สูง สองจุดห้า นะคู่แมนยูฟูลแลมนะครับก็กินเต็มมาเหมือนเดิมครับอิ่มๆอีกเช่นเคยครับ พี วี พี ผลงานดีต่อเนื่องนะครับหากใครอยากได้บอล วี พี แบบนี้นะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่าคู่แรกนะครับอยู่ในศึกกรีกซุปเปอร์ลีกนะครับเตะเวลาห้าทุ่มแอสเตลัสนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของไอโอนิกอสราคาตอนนี้แอสเตลัสนะครับต่อที่ครึ่งควบนะความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับฟอร์มโดยรวมของไอโอนิกอสเนี่ยดูเหนือกว่านิดๆนะครับแต่วัดด้วยความต่างของเกมเหย้าและเกมเยือนบอกว่าผู้มาเยือนอาการหนักขณะที่เกมเหย้าของแอสเตลัสนะครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากๆแพ้แค่หนเดียวจากหกเกมหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสี่ดังนั้นว่ากันตามผลงานฝั่งเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านมีผลงานที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่แรกให้ไปที่แอสเตลัสนะคู่ที่สองนะครับอยู่ในบอลโรมาเนียนะยูนิเวอร์ซิตาเดียครูซนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เกสขอเรียกสั้นๆว่าครูซนะคู่ที่เตะเวลาห้าทุ่มนะครับราคาตอนนี้ครูซต่อปอก็น่าจะเป็นนะครับเจ้าถิ่นครูซเนี่ยฟอร์มนัดหลังสุดในลีกนะครับชนะสองแพ้สามเกมล่าสุดไปแพ้ให้กับไคโอวามา ศูนย์หนึ่ง นะทำให้เขาแพ้มาสามนัดจากสี่นัดหลังสุดนะครับส่วนทีมเยือนอาร์เกสฟอร์มนัดหลังสุดในลีกนะครับชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเซฟซี่มานะแบบเละเทะนะครับ ศูนย์ห้า คูดวันนี้ต่อปอนะครับถึงแม้สี่เกมนัดหลังสุดแพ้มาสามนัดนะครับแต่สำหรับเจ้าถิ่นคูดเนี่ยฟอร์มเกมเหย้าของพวกเขาก็ยังดูเชื่อใจได้นะครับยิ่งมาเจอกับทีมอย่างอาร์เกสที่ผลงานนอกบ้านไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เลยอิงไปที่เจ้าถิ่นครับคู่ที่สองไปที่คูดนะคู่สุดท้ายนะครับข้ามที่โปรตุเกสซันตาคาร่าเปิดบ้านรับการเยือนของเอสโตริลนะครับคู่ที่เตะเวลาตีสามสิบห้าราคาตอนนี้ซันตาคาร่าต่อปอนะก็น่าจะเป็นนะครับเจ้าถิ่นซันตาคาร่าเนี่ยผลงานในลีกย่ำแย่มากนะครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวผลงานไม่ได้แตกต่างจากทีมเยือนเอสโตริลมากนักนะครับเพราะเอสโตริลเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับก็ชนะได้แค่เกมเดียวเช่นกันเลทเปิดออกมาเจ้าบ้านต่อปอแนะนำให้อยู่ฝั่งรองครับเพราะฟอร์มทั้งคู่ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับเกมนี้น่าสูสีให้เลือกไปที่บอลรองเอสโตริลนะครับเพราะว่ากลุ่มกำลังเขาจะกลับมาจากการติดโทษแบนนะครับน่าจะเพิ่มศักยภาพพวกเขาได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มองสองมุมครับมีโอกาสเสมอกับเฮรับซับมากกว่ามองไปที่เอสโตริลนะครับคู่สุดท้ายจบไปแล้วนะครับสามคู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับบอลกรีซนะให้ไปที่แอสเตลัสนะครับคู่ที่สองบอลโรมาเนียให้ไปที่ครูซนะครับคู่สุดท้ายบอลโปรตุเกสให้ไปที่เอสโตริลนะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ